สวัสดีค่ะทุกท่าน หลังจากที่ตุ๊กซ่าและสอดส่องกลับบ้านมานะคะ ก็ปรากฏว่าเรามีผื่นที่ขากันนะคะ ไม่รู้ว่าเราแพ้อะไรนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือขาของสอดส่องนะคะ จะมีเป็นผดๆนะคะ แล้วก็เกาเป็นแผลนะคะ แล้วก็จะคันยิบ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 นะคะ เราคิดว่าน่าจะจากการแพ้ฝุ่นหรือแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งขวดนี้นะคะ เป็นสมุนไพรนะคะ ซื้อจากเซเว่นนะคะ เชอเอมนะคะ เป็นไพรแล้วก็มีผสมด้วยเสลดพังพรนะคะ พอดีตุ๊กซ่าที่คลิปที่ไปตัดเอ่อปลูกต้นไผ่แล้วตุ๊กโดนยุงกัดนะคะ คุณแม่เอามาทาให้นะคะ พอกไว้หนึ่งคืนนะคะ จากนั้นนะคะ ขาตุ๊กซ่าก็ดีขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ผื่นก็หายเริ่มปกตินะคะ จากที่แบบเป็นผื่นนะคะ นี่นะคะ ขาตุ๊กซ่าก็หาย มันก็จะมีคันคันบ้างเล็กน้อยนะคะ ไอ้ที่เกาเนี่ยเห็นไหมคะ ที่เป็นแผล ที่เกานะคะ เห็นไหมคะ คันมากพี่น้อง เกาจนแบบเลือดซิบเลยนะเนี่ย เกาเนี่ยเห็นไหม ก็เลยใช้ครีม ขาด้านนี้นะคะ ก็จะใช้ครีมขอหน่อยค่ะ นะคะ มันจะเป็นเขียวๆอย่างนี้นะพี่น้อง ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นเอ่อไพลใช่ไหมคะ ส่วนประกอบไพลแล้วก็มี
มันค่อนข้างจะเลอะนะครับ
เสลด
ฝากผู้ผลิตไว้ว่ามันน่าจะทำให้มันสีมันใสกว่านี้นะครับ
มันเป็น
ดูมันเขียวเน่าๆเลยนะครับ
มันเป็น <laughs> ไม่ได้หรอก คือที่มัน มันเป็นเสลดพันพรไง มันเป็นสมุนไพรไงคุณ
เวลาไปทาแขนทาขานี่ถ้าเกิดเขาไม่รู้เขาจะบอกว่าโอ้โดนแฟนตบมาเลย
เขียว
อาจจะมีปัญหากับทางบ้านได้นะครับ
แต่มันดีมากนะ จริง จริงๆ เนี่ย
อันนี้สอดส่องก็ได้ไปซื้อตัวนี้มาครับ มาทาขาข้างขวาทีนี้
โคตาโซน เป็นครีมแก้ผดผื่นเราจะทา
เล็กๆนี่แปดสิบบาทนะครับ
เออ เล็กๆแปดสิบบาท อันนี้ละ
นี่นะครับทาอีกข้างหนึ่ง
จะเทียบกันนะคะ ข้างซ้ายทาสมุนไพรเชอเอม ข้างขวาทายาฝรั่ง จะดูว่าอันไหนจะดีกว่ากัน
ขาก็ใหญ่มากนะครับ แปดสิบบาททาได้ครั้งเดียวหมดขาเลย
<laughs> โทษนะคะ สั่นไปหน่อยหัวเราะ
ขาเหมือนโต๊ะสนุกนะครับ ตัวก็เหมือนโอ่งมัง
มันเป็นผื่นแบบผื่นแดงๆผื่นอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ตัวเหมือนโอ่งมังกร
ผื่นแบบ
นี่ฮะ
ผื่น
แปดสิบบาท
โคทาโซนแปดสิบบาทนะ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะว่า มันจะดีต่างกันไหมนะคะ แต่สำหรับตุ๊กซ่าตุ๊กซ่าใช้แต่เชอเอมนะ สมุนไพรเป็นไพรนะคะ ส่วนผสมมีไพรแล้วก็เสลดพังพรนะคะ ดีมากเลยนะคะ แม่บอกว่าซื้อมาจากเซเว่นนะ ตุ๊กต้องไปสำรวจเซเว่นแล้วแหละ ดีมากเลย เผื่อนะคะ ใครกลับบ้านต่างจังหวัดเนาะ แล้วแพ้ยาหม่องผสมเสลดพังพรตาเชอเอมนะ ตุ๊กแนะนำนะคะ มีส่วนผสมของใบเสลดพังพรมันก็เลยสีเขียวนะคะ ส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ ผลิตจากเกล็ดสะระแหน่ ยี่สิบ กรัม พิมเสน สิบ กรัม กระบูน สามสิบ น้ำมันยูคาลิปตัส หก น้ำมันระกำ สิบห้า มิลลิลิตร น้ำมันสะระแหน่ สิบ มิลลิลิตร ใบเสลดพังพรตัวเมียด้วยนะ หกสิบห้า กรัมนะคะ เฮ้ยมันดีมากนะ ผลิตโดยห้างหุ้นส่วนจำกัด จิตประพัฒน์นะคะ สี่สามศูนย์ทับสามหนึ่งถึงสามสองศูนย์อิสรภาพ แขวงวัดอรุณนะคะ บางกอกใหญ่ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์ เออ อยู่แถวนี้เองนะ โรงงานเขาเนาะ มีเบอร์โทรนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เชอเอม ดอท คอม นะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ยาสามัญประจำบ้านนะคะ ถ้าซื้อเยอะๆน่าจะถูกนะคะ เชอเอม ดีมากเลย <laughs>
น้องจะใส่แต่ทำไมนี่ถ้าไม่ได้ใส่เสื้อมันทุเรศมากเลยนะ ไม่ใช่เรื่องที่น่าดูนะตัดออกนะตุ๊ก อายคนเขา คนเขาจะอ้วกแตก
เรามีนายแบบเป็นสอดส่อง <laughs> เออ
ตัวตัดผมสั้นนี่ก็ทุเรศมากพอแล้ว
<laughs> หล่อฉันชอบ
เธอก็ชอบของแปลกแหละ
เอฟซี คุณปาบอกว่าอยากให้พี่เต๋อไว้ทรงนี้นะคะ ดูสะอาดสะอ้านดี เขาคอมเมนต์มา น้องปา <laughs> คัน แพ้อะไรไม่รู้
อย่าลืมไปตัดฉันออกเลยนะ
แพ้ฝุ่นหรือแพ้อะไรไม่รู้
เดี๋ยวรอดูผลนะครับ
<laughs> เดี๋ยวรอดูผลนะคะ เนี่ยยุบแล้วอะ ถ้าไม่ทานี่เละกว่านี้นะ ค่ะ หลังจากเราทาไปแล้วนะคะ เป็นเวลาหนึ่งวันเต็มแล้วนี่วันที่สองแล้วนะคะ เราจะมาดูผลกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ คุณนวพงษ์คะ
ก็ดีขึ้นมากแล้วครับก็ของเขาก็ดีครับชื่อเอม
เชอเอมนะคะ มีขายที่
เทียบกับหลอดเล็กตัวนี้ก็รู้สึกว่าตัวนี้จะดีกว่าครับทาแล้วก็
สมุนไพรเชอเอมนี่จะดีกว่าใช่ไหมคะ
ครับผม
ดีกว่ายังไงคะ
ก็หายคันไปนะครับ
หายคัน คุณทาเชอเอมข้างไหนคะ
ข้างซ้ายครับ
ข้างซ้าย ข้างซ้ายนะคะ จะเห็นว่า
น่าจะมีผลปริมาณที่เราทาด้วยหรือมันเราทาเยอะอันนี้มันได้น้อย
อือฮึ แล้วคือข้างซ้ายหายคัน แต่ว่าข้างขวาเนี่ยยังคันอยู่ แล้วผื่น
ยังก็ก็
ลักษณะของผื่นจะยุบไหมคะ
ก็คันอยู่แต่แต่มันคันน้อยลงกว่า กว่าข้างขวาข้างขวา
<laughs> อาจจะเป็นเพราะปริมาณยาที่เราโปะไปด้วย แล้วก็สรรพคุณของ
ว่ามันได้เยอะ
ใบเสลดพังพรด้วยใช่ไหมคะ ราคาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะทุกคนไปหาซื้อได้ตามที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ
อ๋อ ไปดูมาเหรอ
แม่บอก หรือเปล่าไม่แน่ใจต้องไปดูดิฉันก็ไม่แน่ใจราคานะคะ คือเป็นครีมที่ที่ใช้ดีแล้วบอกต่อค่ะทุกคน
แต่ข้อเสียเห็นได้ชัดก็คือ เรื่องสีมันนะครับมันจะสีเขียวมันก็เลย
สีเขียวของใบเสลดพังพรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าทุกคน
อย่างอย่างคนผิวขาวที่ทามันก็จะ
เขียว
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือมันเหนียวเหนอะเนี่ยล้างออกยาก ข้อเสียแต่เมื่อเทียบกับข้อดีคือทาแล้วดี
ด
แล้วก็
ีหายหายคัน
ราคาถูกมันก็เลย พอฟัดพอเหวี่ยงกันได้
เออเป็นและที่สำคัญก็คือเป็นสมุนไพร
ยิ่งขา
ไม่มี
ใหญ่ๆแบบโต๊ะสนุกนี้นะฮะก็เลยเป็นผลดีเพราะว่า ทาได้แบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วย
เต็มเม็ดเต็มหน่วย
อันนี้ ทาทีเดียวมันก็จะหมดไง
หมด <laughs>
อันนี้ จกเข้าไปเลย
ปริมาณเยอะมากเลยนะคะ ทาแล้วก็เย็นด้วยใช่ไหมคะ
แต่ขอบอกว่าเหนียวมากเนอะ
แต่ถ้าเป็นอีกยังจะใช้ไหมคะ
ก็น่าใช้ครับ
ใช้ต่อนะคะ เชอเอมนะคะ
ทากันยุงแทนกยสิบห้าก็น่าจะได้ยุงติดเลยแหละดูท่ายุงบินผ่านยุงติดเลย
<laughs> ยุงแมวเหนียว
เหนียว
คือไม่หลุดนะคะทุกคนค่ะ
ไม่หลุดล้าง ล้างก็ไม่ออกฮะต้อง พอสมควรนะสองสามวันเลย
คือเป็นครีมที่เข้มข้นจริงๆนะคะยี่ห้อนี้
ถ้าเกิดล้างก็สองสามน้ำนะครับมัน เหนียว
มันเป็นแบบน้ำมันสกัดนะคะ แล้วก็ใบเสลดพันพรจริงๆนะคะ รสนะคะ มันจะมีสีสีเขียวนี่เป็นใบเสลดพันพรนะคะ
คือ ดูสองข้างเทียบกันข้างนี้มันก็จะหายแดงแล้วข้างนี้มันก็ยังแดงอยู่ไหมฮะ
อันนี้คือข้างที่ใช้เชอเอมนะคะ ส่วนข้างนี้ก็คือ
สังเกตตรงนี้มันยังแดงแดง
ที่ไม่ได้ทาเชอเอมนะคะ ทาเป็นเอ่อครีม ครีมของฝรั่งอะนะคะ มันก็ยังมีตุ่ม
น่าจะทาจะทาปริมาณน้อยเกินไป่
เอ อ โคสตาโซลนะคะ นี่ยังมีผื่นไม่ยังไม่ยุบนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ข้างโคสตาโซลนะคะ ส่วนอันเนี้ยยุบแล้ว ยุบแล้วนะคะ ยุบแล้ว ข้างที่ทาเชอเอม เอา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 ขวดเชอเอมมาหน่อย เออข้างที่ขาเชอเอมนะคะ คือยุบแล้วนะคะ ทุกคนผื่นเผินนี่ยุบแล้วนะคะ เมื่อเทียบกันสองข้างนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าเชอเอมค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ควรเอามาทาผื่นเป็นที่สุดนะคะ อันนี้โฆษณาให้เขาเลยนะคะ เราชอบผลิตภัณฑ์นี้มากนะคะ เชอเอม ยาหม่องผสมเสลดพังพรตาเชอเอม มีส่วนผสมของใบเสลดพังพรดีมากค่ะทุกคน เป็นของคนไทยนะคะ ตัวยานะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมนะคะ ก็มีเกล็ดสะระแหน่นะคะ พิมเสนกระบูน น้ำมันยูคาลิปตัสนะคะ น้ำมันละกำน้ำมันสะระแหน่นะคะ ที่น้องบอกว่าทำไมมันเหนียวมากนะคะ แล้วก็มีใบเสลดพังพรตัวเมียนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นธรรมชาติค่ะทุกคน หายได้ด้วยเชอเอมนะคะ ตุ๊กซ่าก็ขอบคุณนะคะ บริษัทอะไรนะคะที่ผลิต
ไม่รู้
ไหนตุ๊กดูสิคะ
สหพัฒน์เลย
ผลิตโดยห้างหุ้นส่วนจำกัด จิตประพัฒน์ค่ะ ถนนอิสรภาพ
เอากล้องส่องดิ เดี๋ยวเขาเห็นหำรอดฉัน
<laughs> ห้างหุ้นส่วนจำกัด จิตประพัฒน์นะคะ ถนนอิสรภาพแขวงวัดอรุณบางกอกใหญ่ค่ะ
ถนนถนน
<laughs> เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ ศูนย์ สอง แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด สาม ถ้าเราไม่ได้ซื้อในปริมาณเยอะเราจะซื้อที่เซเว่นก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ นี่ขนาดทาขาใหญ่ไปแล้วนะคะ ยังเหลือหอมชื่นใจค่ะ ดีจริงๆ เชอเอม เชอเอมเขาดีจริงๆ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ผลิตยาหม่องดีๆ มาให้เราใช้นะคะ ขอบคุณมาก วันนี้คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณพรีเซนเตอร์นะคะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ